สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องเกียรติชัย นาครินทร์แล้วนะคะเช่นเคยนะคะ
ว่า
พี่วาวานะคะ
เก็บกินรสไหนเหรอ
ถ้ามีเสียงอะไรขอรบกวนนะคะอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดหยุดหยุด นะคะ เราจะมารีวิวตุ๊กตา BJD นะคะ เราซื้อเมื่อวานนี้นะคะ แล้วมาส่งวันนี้นะคะทุกคน
ตี
ขอบคุณนะคะทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะ เราจะให้ดูกันนะคะ BJD นี้นะคะเก่งมากค่ะ อันนี้คือของพี่วาวานะคะ
ขอ พุทตี้ทวิต
BJD ค่ะ ของแท้เนี่ยค่ะของแท้ อีกอันนึงก็มีนะคะ
มีหลายรสมีรสมะนาว
ของน้องน้ำขิงนะคะ
รสแล้วก็รสองุ่น
ซึ่งมาส่งเมื่อกี้จริง ๆ ค่ะ
สี
น่ารักมากเลยนะคะ น้องคนนี้
สีสี
ค่ะไอศครีมมาดูกันนะคะ อย่าซูมกล้องให้ดูนะคะ
รอ
น้องเขานะคะเนี่ย
รอ
ไอศครีม น้องไอศครีม
พ่ออยากว่าอะไรอ่ะ
แล้วก็จบไปด้วยดีนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ
ตี รสชาติ